สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังช่างนะครับในรายการศึก มวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์นะครับณประจำวันจันทร์ที่ 1 กันยายน 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You หมายเลข 24 เริ่มแข่งขัน 18 นาฬิกาเป็นต้นไป จากสนามมวยสยามเวิลด์สเตเดียมตะวันนานะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัด 108 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างเทพไทยมานพมวยไทย จะพบกับเพชรอามีนเกียรติเพชรเดชะ ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 109 ปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งเพชรอันวาสอเสกสรร จะพบกับซูแบงค์สอมณีวันมวยไทย ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัด 126 ปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งกล้าศึกสอสมาคมจะพบกับวัชรพลไรซิ่งมวยไทยนะครับ และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่าง 30 ล้านสอสศิวัฒน์จะพบกับเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์นะครับก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อต้นมวยหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์นะครับ ฝากแฟนมวยทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวน้ำมวยหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 108 ปอนด์นะครับทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเจ้าเทพไทยมานพมวยไทยยิมนะครับนักชกวัย 21 ปีมวยจากอำเภอชวีจังหวัดชุมพรนะครับผลงานฟอร์มหลังของเทพไทยครับมีแพ้น็อกที่ 5 นะครับให้กับยอดประพีสิงห์จตุรัสที่ดอนเมือง และก็หลังจากนั้นครับไปชนะที่ 4 นะครับพลอยโกยศแบงค์ยูโรครับที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนมกราคม 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือครับคือเพชรอามีนเกียรติเพชรเดชะหรือเกียรติหมู่ 5 นักชกดาวโรดจากอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรอามีนก็จะเคลื่อนไหวชกอยู่ในรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับทางช่อง 3 ส่วนใหญ่ก็จะชกอยู่ในช่วงหลังคู่เอกหลังถ่ายทอดสดนะครับฟอร์มหลังก็มีชนะที่3นะครับสเก็ตดาวเพชรประคุมมวยไทยที่อ้อมน้อยนะครับเมื่อมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับคู่นี้เวทพิกัด 108 ปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่ในช่วงเช้าเทพไทยขึ้นชั่งได้ 109 นะครับลด 1 ปอนด์รูปร่างช่วงชก 165 เซนติเมตร ขณะที่คู่ชกทางขวามือเจ้าเพชรอามีนนะครับมาขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดนะครับรูปร่างช่วงชกนี่170 กว่านะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติหมู่ 5 คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยเล็กใหญ่ต่างกันเห็นเลยครับความสูงความยาวเพชรอามีนจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงเนื้อตัวดูเป๊ะด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเทพไทยนี่ก็เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเป็นมวยอาวุธแรงเตะขาต่อยหมัดกล้าแรกกล้าชนนะครับรายนี้ซ้ายทั้งแถบนะครับแต่วันนี้ดูจะเล็กกว่าสั้นกว่า นอกจากแข้งซ้ายที่ดูว่าจะหนักแรงและวางแม่นแล้วหมัดซ้ายศอกซ้ายอาวุธลับต้องมีมาเสริมนะครับเพื่อสกัดเจ้าเพชรอามีนให้อยู่เพราะว่าถ้ามีแต่ซ้ายอย่างเดียวก็ดูว่าจะเหนื่อยได้เหมือนกันนะครับส่วนคู่ชกเจ้าเพชรอามีนรายนี้เป็นมวยขวาสูงยาวใหญ่ครับชวนตื้อเดินเสียบเดินแทงประเภทเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับ ได้ในเรื่องของรูปร่างโครงสร้างช่วงชกจังหวะเดินทำนี่ก็ต้องระวังนะครับรัดกุมไม่ประมาทครับมือไม่ตกกัดไม่หล่นเพราะว่าถ้าหลุดหลวมๆมีโอกาสที่จะโดนสวนโดนบวกหงายท้องได้เหมือนกันนะครับลูกหนักลูกแรงจะดูเป็นรองนะครับคู่ที่1ของรายการครับคู่นี้ซ้ายกับขวานะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรอามีนนะครับ ได้ในเรื่องของรูปร่างโครงสร้างครับประเภทชนตื้อถึงตัวนะครับเดินเสียบเดินแทงก่อนจับตีก็มีแข้งครับเป็นอาวุธนำแล้วก็ใกล้ๆก็มีหมัดมีศอกที่ดูว่าใช้ได้นะครับเบียดไปเบียดมาเอกดิคาทีเนี่ยครับลูกเล็กลูกใหญ่ด้วยความสูงความยาวความใหญ่ของเพชรอามีนน่าจะเป็นอุปสรรคแล้วก็สร้างปัญหาให้กับเจ้าเทพไทยบ้างไม่มากก็น้อยนะครับคู่หนึ่งของรายการครับออกกำลังฝั่งเจ้าเพชรอามีนเกียรติหมู่5มองด้วยชนะเจ้าเทพไทยมานพมวยไทยยิมนะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก109ปอนด์นะครับทางซ้ายมือนี่คือเพชรอันวาสอเสกสรรหรือสอวิมลรัตน์หรือสอลิเดียนะครับนักชกวัย17ปีจากท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังของเพชรอันวานะครับมีแพ้คะแนนให้กับวันพิชิตสมคิดดียิ่งที่อ้อมน้อยตั้งแต่ กลางปี67นะครับแล้วก็หยุด หายจากเมืองกรุงไปช่วงหนึ่งครับแต่ก็ไปเคลื่อนไหวทำร่างกายที่รอบนอกภูธรต่างจังหวัดทางภาคใต้หลังสุดกลับมาเมืองกรุงอีกครั้งมาชนะที่4นะครับกำไรหยกเล็กสิทธิ์กำไรหยกครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคม68ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นซูเปอร์แบงค์สอมณีวันมวยไทยนะครับหรือค่ายสุรศักดิ์มนตรีนักชกรุ่นพี่วัย22ปีครับจากอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของซูเปอร์แบงค์ครับมีชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่สิทธิสาธิตนะครับที่ราชดำเนินจากนั้นก็มาแพ้น็อกที่3ให้กับเพชรมรกตศิษย์2พี่น้องที่ตะวันนาครับเมื่อพฤษภาคม68ที่ผ่านมานะครับ คู่นี้เวทพิกัด109ปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าเพชรอันวาขึ้นชั่งได้ 110.2 ลดปอนด์กับอีกจุด2นะครับรูปร่างช่วงชกสูง165เซนติเมตรนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ส.เสกสรรที่นครศรีธรรมราชส่วนผู้ชกเจ้าซูเปอร์แบงค์ครับขึ้นชั่งได้ 108.8 น้ำหนักขาด 0.2 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 164 เซนติเมตร รายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่ค่ายสุศักดิ์มนตรีนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามข้อมูลดูไม่ห่างครับใกล้เคียงคู่คี่กันในส่วนของเนื้อตัวดูเป๊ะดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็พอๆกันครับประมาณสัก 54-55 กิโลกรัมด้วยกันทั้งคู่คู่นี้สดกับเก่านะครับหนุ่มหน้าหนุ่มสดอยู่ทางฝั่งเจ้าเพชรอันวานะครับรุ่นน้องเป็นมือขวาตั้งรับเก็บการดักเตะดักแทง หลักเหลี่ยมดีครับรายนี้อาวุธดูใช้ได้นะครับแต่ว่าก็หยุดหายจากเมืองกรุงไปช่วงหนึ่งเพิ่งจะกลับมานะครับถ้าพูดถึงสภาพร่างกายความสดนี่จะดูได้เปรียบนะครับส่วนคู่ชกเจ้าซูเปอร์แบงค์ครับรุ่นพี่รายนี้ก็เป็นมวยครบเครื่องเชิงดีหมัดศอกแรงนะครับมีนอกมีในครับรายนี้มีลูกหนักลูกแรงด้วยหมัดศอกเปลี่ยนเกมได้ตลอดนะครับแต่ว่าการยืนระยะไปปลายไม่มั่นคงครับต้นๆยังไม่เบียดยังไม่ปะทะนี่ก็ดูว่าพอตั้งโต้สู้ได้ดีแต่พอเสียดสียืดเยื้อมากยกนี่มีเหี่ยวมีแฟบนะครับร่างกายความสดนี่จะดูว่าเป็นรองครับคู่ที่2ของรายการครับคู่นี้สดกับเก๋าเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรอันวานะครับรุ่นน้องครับดูว่าจะได้หนุ่มได้สดนะครับจังหวะวงนอกแต่ดักเตะดักแทนครับเบสิกเพลงแข้งดีครับเพชรอันวาซ้ายหน้าขวาหลังนี่สกัดแรงเลยนะครับส่วนเขาในก็ดูแข็งแกร่งด้วยมีจับมีล็อกมีขวางเบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทียืดเยื้อไปแล้วมากยกมองว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่ที่2ของรายการออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรอันวาสอเสกสรรดูว่าชนะเจ้าสู้แบงค์สอมณีวันมวยไทยนะครับ มาต่อที่คู่ที่3ครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก126 ปอนด์นะครับเป็นรุ่นเฟเธอร์เวทเลยนะครับทางซ้ายมือครับนี่คือกล้าศึกสสมาคมหรือสสระชีพนะครับนักชกวัย 18 ปีครับจากอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ผลงานฟอร์มหลังของกล้าศึกมีชนะคะแนนเจ้าพลังทรัพย์รานาวอเตอร์ไซด์จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเพชรปีชาสอการไฟฟ้าและก็หลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับยอดบุญนำช.5 พยัคฆ์นะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนสิงหาคม 68 ที่ผ่านมานะครับผลงาน 3 ไฟชนะ 1 แพ้ไป 2 ส่วนคู่ชกทางขวามือรายนี้คือวัชรพลไรซิ่งมวยไทยหรือสอบคุณสวัสดิ์นะครับนักชกวัย 20 ปีจากหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับผลงานฟอร์มหลังของวัชรพลรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะที่ 2 ใจรักสอประวัติเมืองจากนั้นก็มาชนะคะแนนเหลี่ยมเพชรลูกเจ้าพ่อปืนใหญ่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเหนือเพชรพุทธประชาชื่นเมื่อมีนาคม 68 ที่ผ่านมาที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับส่วนใหญ่ผลงานฟอร์มก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่ในศึกในสายของมวยดีวิถีไทยแล้วก็จิตเมืองนนท์นะครับช่วงหลังนี้ฟอร์มดีครับชนะมารวดคู่ที่3ของรายการนะครับเป็นคู่รองครับเวทพิกัด 126 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าต่างฝ่ายต่างมาขึ้นชั่งได้ 125.6 ขาดไปคนละ 0.4 ด้วยกันทั้งคู่นะครับในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมครับรูปร่างโครงสร้างช่วงชกกล้าศึกนี่สูง 170 ขณะที่วัชรพลนี่สูง 165 นะครับช่วงชกกล้าศึกจะดูได้รอยกว่าแต่ ด้านข้างเนี่ยจะดูบางขณะที่วัชรพล ดูสั้นกว่าเสียเปรียบช่วงแต่ดูแล้วหนาตันนะครับได้ทางกว้างทางหนาในส่วนของเนื้อตัวดูเป๊ะทั้งคู่คู่นี้สดกับเก่านะครับหนุ่มหน้าหนุ่มสดก็อยู่ทางฝั่งเจ้ากล้าศึกครับรุ่นน้องเป็นมวยขวาทรงฝีมือผสมเข่านอกได้ในแข็งแกร่งครับรายนี้แต่ว่าลูกหนักลูกแรงเป็นรองนะครับไฟนี้ก็อยู่ที่หัวใจครับโดนหนักโดนแรงแล้วทนได้ก็มองว่าได้ลุ้นแต่ถ้าโดนแล้วสะดุ้งจักจี้หรือถอดใจนี่ก็เสร็จได้ทันทีเหมือนกัน ส่วนคู่ชกเจ้าวัชรพลรายนี้ก็เป็นรุ่นพี่เป็นมวยขวาอาวุธแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรำหักรำโค่นดีนะครับต้นๆนี้อันตรายแน่ เพราะว่ามีลูกหนักลูกแรงที่หวังผลได้แต่พอเกมยาวๆเกมยืดเยื้อเนี่ยจะต้านความใหญ่ของกล้าศึกได้ขนาดไหนก็ต้องมาดูกันนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้ประเภทสดกับเก่านะครับต้นกับปลายครับต้นนี้ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าวัชพลครับหนักแรงเข้าก่อนได้รุ้นก่อนส่วนกล้าศึกนี่ก็ไปปลายครับประเภทรูปร่างดีเข่าในเหนียวแน่นนะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านมาร์ตินปลายนะครับอย่างเจ้ากล้าศึกนะครับรายนี้ต้นๆเนี่ยโดนแล้วทนได้ไม่ตกใจอาศัยจังหวะฝีมือวงนอกแล้วก็รูปร่างโครงสร้างช่วงชกที่ได้เปรียบคอยดักเตะดักแทงครับเก็บกันโกโก้โต้แม่นๆเพราะว่ารายนี้เบสิกเพลงแข้งก็ใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหน้าหรือขวาหลังแกสกัดแรงเลยนะครับส่วนจังหวะจับในล็อกในนี่ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ารายนี้วงในแข็งแกร่งแข็งแรงมีจับมีขวางแล้วก็เหลี่ยมตัวดูดีด้วย เบียดไปเบียดมาเองดีค่าทียืดเยื้อไปแล้วมากยกเนี่ยน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่รองของรายการครับออกชมลงฝั่งทางด้านกล้าศึกสอสมาคมมองว่าชนะเจ้าวัชรพลไรซิ่งมวยไทยนะครับ และถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์นะครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือ30 ล้านสศศิวัฒน์หรือเจ้าเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงกุมารดำศักดิ์ทวิน ตัวเดียวกันครับนักชกวัย 23 ปีจากนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังของ30 ล้านครับเริ่มจากแพ้คะแนนให้กับเจริญสุขพานทองยิม จากนั้นมาชนะที่3นะครับบาลังเงินอยุทธชัยครับแล้วก็หลังสุดนี้ไปชกรายการวันครับแพ้นกที่2ให้กับอานนท์ตรัสคนเดินเพลินเมืองพลครับเมื่อกรกฎาคม 68 ที่ผ่านมาช่วงหลังผลงานฟอร์มก็มีชก5ยกบ้าง3ยกบ้างสลับกันไปส่วนคู่ชกทางขวามือรายนี้คือเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญราชสีห์นะครับหรือเจ้าเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยพอหอมกลิ่นตัวเดียวกันนักชกวัย 19 ปีนะครับมวยจากอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรฤทธิ์นะครับมีแพ้คะแนนให้กับสะเดาทองนุ้ยศรีมุมเมืองจากนั้นร่องใต้ไปชนะคะแนนเจ้าทศกัณฐ์ชานครศรีที่สตูลหลังสุดนี้เข้าเมืองกรุงครับมาแพ้คะแนนให้กับหยกคีรีเทียนมวยไทยที่ช่อง 7 เมื่อเดือนกรกฎาคม 68 ที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรฤทธิ์ก็มีชกเมืองกรุงบ้างภูธรบ้างสับกันไปถ้าดูจากผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับคู่นี้เวทพิกัด 120 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้า 30 ล้านขึ้นชั่งได้ 119.8 นะครับขาด 0.2 รูปร่างช่วงชกสูง 165 เซนติเมตรปล่อยๆ 57-58 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่สศศิวัฒน์ส่วนคู่ชกเจ้าเพชรฤทธิ์นะครับขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดรูปร่างช่วงชกสูง 170 เซนติเมตรปล่อยๆ 58 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ PK แสนชัยนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเพชรฤทธิ์จะดูได้รอยกว่านะครับได้เปรียบช่วงส่วนเจ้า 30 ล้านจะดูตันกว่าดูได้ทางกว้างทางหนาเนื้อตัวดูเปี้ยทั้งคู่ปล่อยๆดูแล้วพอๆกันคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ 30 ล้านหรือเพชรธรรมราชเดิมเป็นมวยอาวุธแรงครับรายนี้เตะขาต่อยหมัดรำหักรำโค่นดี คือก่อนหน้านี้ ตอนที่ เป็นเพชรธรรมราชเนี่ยฟอร์มก็ดูสุดๆลุ่มๆดอนนะครับแต่พอเปลี่ยนมาเป็น30ล้านนี่โอ้โหฟอร์มสดมากชนะมาตลอดนะครับเพิ่งสะดุดในครั้งหลังสุดที่ไปชกรายการวันนะครับรายนี้ต้นๆนี้หนักแรงมากนะครับประเภทเตะขาเจาะยางขว้างกระจกนะครับแต่ว่ารูปร่างโครงสร้างนี่จะสั้นกว่าไฟนี้ก็ต้องเข้าให้ลึกสืบให้ใกล้นะครับเพราะว่าถ้ายืนห่างนี่มีโอกาสที่จะโดนแข้งได้ส่วนผู้ชกเจ้าเพชรฤทธิ์รุ่นน้องครับตอนนี้เป็นมวยรูปร่างดีนะครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในแข็งแกร่งได้หนุ่มได้สดได้เปรียบช่วงนะครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรงนี่จะเป็นรองนะครับคือไฟนี้ก็แน่นอนครับต้องเก็บอาการซ่อนอาการให้ดีนะครับโดนหนักโดนแรงนี่ต้องทนให้ได้เพราะว่าถ้าโดนแล้วสะดุ้งหรือจักจี้นี่ก็เสร็จได้เหมือนกันนะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้ประเภทสดจะบทเก่าหรือว่าเก่าจะเอาอยู่อีกหนึ่งคู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรฤทธิ์นะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนะครับแล้วได้สูงได้รอยได้ใหญ่นะครับจังหวะวงนอกอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนแล้วเพชรฤทธิ์แกมาทักษะใช้ได้เลยครับจังหวะวงนอกแข้งแกนี่สกัดแรงนะครับแล้วแกก็มีลูกถีบคอยรบกวนทำลายจังหวะอยู่ตลอดนะครับคือจังหวะวงนอกแข้งนี่ดูว่าวางแม่นนะครับแล้วเข่าในแกแข็งแกร่งคือแกได้เปรียบช่วงแกได้รอยได้ใหญ่จังหวะวงในแกมีทั้งจับแล้วก็มีทั้งขวางนะครับไฟนี้ไม่ประมาทบล็อกหมัดบล็อกศอกให้ดีๆครับบทเบียดเสียดสียืดเยื้อไปแล้วมากยก พี่ทีน้องทีเนี่ยมองว่าสดน่าจะบทเก่าอีกหนึ่งคู่นะครับคู่เอกนำรายการครับออกชมทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรฤทธิ์เราโชคเจริญราชสีมองว่าชนะเจ้า30ล้านสอสศิวัฒน์นะครับเดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบครับในชอบหลังช่างนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่1ของรายการครับออกชอบทางฝั่งเจ้าเพชรอามีนเกียรติหมู่5นะครับเห็นหุ่นและอุ่นใจครับรายนี้ประเภทเข่าแหลมแทงเจ็บมองว่าชนะเจ้าเทพไทยมนพมวยไทยยิมคู่ที่2ของรายการนี้ออกชอบเป็นมวยดาวชาบูนะครับไปที่เจ้าเพชรอันวาสอเสกสรรครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดแล้วก็ได้ร่างกายนะครับรายนี้จังหวะฝีมือเชิงดีไหวพริบดูใช้ได้มองว่าชนะเจ้าสู้แบงค์สอมณีวันนะครับส่วนคู่รองของรายการออกชอบทางฝั่งเจ้ากล้าศึกสอสมาคมนะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดได้รอยได้ใหญ่ครับวันนี้มองว่าชนะเจ้าวัชรพลไรซิ่งมวยไทยและคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งเพชรฤทธิ์เราโชคเจริญรัตน์ศรีนะครับได้เปรียบช่วงแล้วก็ จังหวะวงนอกฝีมือเชิงดีนะครับรายนี้คอยเก็บกันโกโก้โตแม่นๆดักเตะดักแทงดักถีบทำได้ดีครับแล้วก็เข่าในแกมีทั้งจับมีทั้งล็อกแล้วก็มีทั้งขวางนะครับขวางหน้าป้ายหน้านี่ทำได้ดีมากๆมองว่าชนะเจ้า30ล้านสอสศิวัฒน์นะครับก็จบแล้วนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรมวยฮิตวันจันทร์แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ